นี่คือ English on the go by KPBL.
Hello everyone, welcome to English on the
Hello everyone, English on the go by KPBL.
Go by KPBL.
วันนี้บังเอิญว่ามีเวลาว่างๆ ก็เลยมานั่งถ่ายวิดีโอแบ่งปันความรู้กันนิดนึง บังเอิญว่าเมื่อวานหรือเมื่อวานก่อนเนี่ยผมได้ไปตัดผมมาใช่ไหมคำว่าตัดผมในภาษาอังกฤษเนี่ยเราจะไม่ใช้ตรงๆว่า I cut my hair I cut my hair แบบนั้นเนี่ยมันจะเป็นให้อีกความหมายนึงนะ ไม่ใช่คนปกติจะใช้แบบนี้นะ ถ้าเกิดว่าคนปกติเนี่ยก็คือจะเข้าร้านตัดผมใช่ไหมฮะ เราจะเข้ารับบริการการตัดผม ซึ่งเราจะใช้คำว่า I have a haircut I have a haircut เอาประโยคที่แบบว่าเฮ้ยแบบต้องการจะตัดผมก็แล้วกัน ก็คือ I want to have a haircut I want to have a haircut I want to have a haircut แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราใช้คำว่า I want to cut my hair นั่นหมายความว่าเราต้องการจะตัดผมตัวเอง ซึ่งเฮ้ย คนปกติส่วนใหญ่คนจะไม่ค่อยทำกัน แต่ถ้าเกิดจะไปร้านตัดผมเนี่ยให้คนอื่นมาตัดผมให้เรา เราต้องบอกว่า I want to have a haircut ฉันต้องการที่จะเข้ารับบริการการตัดผม แต่ถ้าเกิดเราจะตัดผมเอง เราก็บอกว่า I want to cut my hair I want to cut my hair อันนี้เป็นสำนวนเล็กๆน้อยๆนะครับ ถ้าเกิดว่าพูดพลาดนิดนึงเนี่ย คนอาจจะเข้าใจผิดนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็พูดไปเหอะ เอาให้ผิดก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราจะได้แก้ไขกันให้ถูกต้องนะครับ วันนี้คงไปก่อนละเดี๋ยวไปหาอะไรทำกันต่อนะครับ Thank you very much for watching. This is English on the Go by KPBL. Bye. Take care. Thank you very much for watching. Don't forget to click like, subscribe, and share.